ความกลัวกับสิ่งที่เราไม่รู้จะเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นมันโคตร Amazing เลยค่ะ ผิวกายดูเต่งตึงพอสมควรเลยนะคะ แต่ผิวหน้าสิ ดูยุบไม่ค่อยมีน้ำมีนวลเลย ความสาวมันกำลังหายไปแล้ว เราก็คงต้องมีตัวช่วย SLC Clinic ให้อะไรกับฉันที่แบบ Amazing มากเซอร์ไพรส์60 บวกอย่างเรานะคะ ก็ต้องดูแลให้ตัวเองสมวัยด้วยค่ะโสภิตจะปรากฏตัวแบบฉันเฉิดฉายอายุฉันอ่อนกว่าวัย
เป็นคอนเซ็ปต์ของการที่ไม่ผ่าตัดแต่ทำยังไงที่จะให้เนื้อมันตึงขึ้นด้วย
ค่ะ
ก็ volume ดีขึ้นด้วย ก็คือจะเป็นตัวใหม่ก็คือตัว RADIESSE สร้างคอลลาเจนไปด้วย type 1 type 3 Elastin เนี่ย ผิวมันจะยืดหยุ่น คือมันจะสวยกว่านี้อีก 2-3 เดือนมันจะยืดผิวมันจะดีขึ้นยืดหยุ่นเลยค่ะ กระชับขึ้นอีก ปรับทรงหน้าใหม่ lifting นะคะร่องแก้มใต้ตา ก็คือใส่หมดเลย เพิ่มอีลาสตินแล้วก็คอลลาเจนให้กับเนื้อผิว
จากความกลัวที่มีมันมีความกล้าขึ้นมาเยอะขึ้นมาก รู้สึกว่าใจเราไปถึงเส้นชัยละทุกคนยังมีความกลัวกับเข็ม ความกลัวกับสิ่งที่เราไม่รู้จะเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นมันโคตร Amazing เลยค่ะ วันนี้เข็มจิ้มไปแล้ว มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ฉันว่าความสวยสยบความเจ็บ คุณขาทำแล้วมั่นใจขึ้น ทำเลยค่ะ อย่ารอนาน ผิวทรุดยุบเหี่ยวต้องเจอ RADIESSE ที่ SLC ค่ะ